วิธีเดินจงกรมภาวนา การเดินจงกรมกลับไปกลับมา ไม่ช้านัก ไม่เร็วนัก พองามตางามมารยาท ตามเยี่ยงอย่างประเพณีของพระผู้ทำเพียร ถ้าเดินในครั้งพุทธกาลเรียกว่า เดินจงกรมภาวนา เปลี่ยนจากวิธีนั่งสมาธิภาวนา มาเป็นเดินจงกรมภาวนา เปลี่ยนจากเดินมายืนเรียกว่ายืนภาวนา เปลี่ยนจากยืนมาเป็นท่านอน เรียกว่าท่าสีหไสยาภาวนา เพราะฝังใจว่าจะภาวนาด้วยอิริยาบถนอน หรือสีหไสยาสน์ การทำความเพียรในท่าใดก็ตาม แต่ความหมายมั่นปั้นมือก็เพื่อชำระกิเลสตัวเดียวกัน ด้วยเครื่องมือชนิดเดียวกัน มิได้เปลี่ยนเครื่องมือคือธรรม ที่เคยใช้ประจำหน้าที่ และนิสัยเดิม ก่อนเดินจงกรม พึงกำหนดหนทาง ที่ตนจะพึงเดินสั้นหรือยาว เพียงไรก่อนว่า เราจะเดินจากที่นี่ไปถึงที่นั้น หรือถึงที่โน้น หรือตกแต่งทางจงกรมไว้ก่อนเดิน อย่างเรียบร้อย สั้นหรือยาว ตามต้องการ วิธีเดินจงกรม ผู้จะเดิน กรุณาไปยืนที่ต้นทางจงกรม ที่ตนกำหนดหรือตกแต่งไว้แล้วนั้น พึงยกมือทั้งสองขึ้นประนมไว้ เหนือระหว่างคิ้ว ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยคือ พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ที่ตนถือเป็นสรณะคือที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวของใจ และระลึกถึงคุณของบิดามารดา อุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดท่านผู้เคยมีพระคุณแก่ตน จบลงแล้ว รำพึงถึงความมุ่งหมายแห่งความเพียร ที่กำลังจะทำด้วยความตั้งใจเพื่อผลนั้นๆ เสร็จแล้วปล่อยมือลง เอามือขวาทับมือซ้าย ทาบกันไว้ใต้สะดือ ตามแบบพุทธรำพึงเจริญพรหมวิหารสี่ จบแล้ว ทอดตาลงเบื้องต่ำ ถ้าสำรวม ตั้งสติกำหนดจิตและธรรม ที่เคยนำบริกรรมกำกับใจ หรือพิจารณาธรรมทั้งหลาย ตามแบบที่เคยภาวนามาในท่าอื่นๆ เสร็จแล้วออกเดินจงกรม จากต้นทางถึงปลายทางจงกรมที่กำหนดไว้ เดินกลับไปกลับมา ในท่าสำรวมมีสติอยู่กับบทธรรม หรือสิ่งที่พิจารณาโดยสม่ำเสมอ ไม่ส่งจิตไปอื่น จากงานที่กำลังทำอยู่ในเวลานั้น การเดิน ไม่พึงเดินไกวแขน ไม่พึงเดินเอามือขัดหลัง ไม่พึงเดินเอามือกอดอก ไม่พึงเดินมองโน้นมองนี่ อันเป็นท่าไม่สำรวม การยืนกำหนดรำพึง หรือพิจารณาธรรมนั้น ยืนได้โดยไม่กำหนดว่าเป็นหัวทางจงกรม หรือย่านกลางทางจงกรม ยืนนานหรือไม่ ตามแต่กรณีที่ควรหยุดหรือก้าวต่อไป เพราะการรำพึงธรรมนั้นมีความลึกตื้นหยาบ ละเอียดต่างกัน ที่ควรอนุโลมตามความจำเป็นจนกว่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก้าวเดินต่อไป บางครั้งต้องยืนพิจารณากว่าร่วมชั่วโมงก็มี ถึงจะเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก้าวเดินต่อไป การเดินกำหนดคำบริกรรม หรือพิจารณาธรรมไม่นับก้าวเดิน นอกจากจะถือเอาก้าวเดินนั้นเป็นอารมณ์แห่งความเพียรก็นับก้าวได้ การทำความเพียรในท่าใด สติเป็นสิ่งสำคัญประจำความเพียรท่านั้นๆ การขาดสติไปจากงานที่ทำเรียกว่าขาดความเพียรในระยะนั้นๆ ผู้บำเพ็ญพึงสนใจสติให้มากๆ เท่ากับสนใจต่อธรรมที่นำมาบริกรรม การขาดสติ แม้คำบริกรรมภาวนาจะยังติดต่อกันไปเพราะความเคยชินของใจก็ตาม แต่ผลคือความสงบของจิตจะไม่ปรากฏตามความมุ่งหมาย การเดินจงกรมจะเดินเป็นเวลานานหรือไม่เพียงไร ตามแต่จะกำหนดเอง การทำความเพียรในท่าเดินก็ดี ท่ายืนก็ดี ท่านอนก็ดี ท่านั่งก็ดี อาจเหมาะกับนิสัยในบางท่านที่ต่างกัน การทำความเพียรในท่าต่างๆนั้น เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถไปในตัวด้วย ไม่เพียงมุ่งกำจัดกิเลสโดยถ่ายเดียว เพราะธาตุขันธ์เป็นเครื่องมือทำประโยชน์จำต้องมีการรักษา เช่น การเปลี่ยนอิริยาบถท่าต่างๆ เป็นความเหมาะสมสำหรับธาตุขันธ์ที่ใช้งานอยู่เป็นประจำ ถ้าไม่มีการรักษาด้วยวิธีต่างๆ ธาตุขันธ์ต้องกลับมาเป็นข้าศึกแก่เจ้าของจนได้ คือต้องพิกลพิการไปต่างๆนานา สุดท้ายก็ทำงานไม่ถึงจุดที่มุ่งหมาย พระธุดงค์ท่านถือการเดินจงกรมเป็นงานประจำ ชีวิตจิตใจจริงๆ โดยมากท่านเดินครั้งละหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป ตอนเช้าหลังจังหันแล้วท่านเริ่มเข้าทางจงกรม กว่าจะออกมาก็สิบเอ็ดนาฬิกาหรือเที่ยง แล้วพักเล็กน้อย บ่ายหนึ่งโมงหรือสองโมงก็เข้าทางและเดินจงกรมต่อไปอีก จนถึงเวลาปัดกวาดที่พักอาบน้ำเสร็จแล้วเข้าเดินจงกรมอีกจนถึงหนึ่งทุ่มสองทุ่ม ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวก็เดินต่อไปจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม ถึงจะเข้าที่พักทำสมาธิภาวนาต่อไป อย่างไรก็ตามการเดินจงกรมกับนั่งสมาธิ ท่านต้องเดินนานนั่งนานเสมอเป็นประจำ ไม่ว่าจะพักอยู่ในที่เช่นไรและฤดูใด ความเพียรท่านเสมอตัว ไม่ยอมลดหย่อนผ่อนตัว ให้กิเลสเพ่นพ่าน ก่อกวนทำความรำคาญแก่ใจท่านนัก ท่านพยายามห้ามหันอยู่ทุกอิริยาบถ จึงพอเห็นผลจากความเพียรบ้าง ต่อไปก็เห็นผลไปโดยลำดับ ขั้นเริ่มแรก ที่ฤทธิ์กิเลสกำลังแข็งแรงนี้ลำบากอยู่บ้าง ดีไม่ดี ถูกมันจับมุดลงหมอบสลบครอกไปไม่รู้สึก กว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมา มันเอาเครื่องในไปกินจนอิ่มและหนีไปเที่ยวรอบโลกได้หลายทวีปแล้ว จึงจะงัวเงียตื่นขึ้นมา และบ่นให้ตัวเองว่า เผลอตัวหลับไปงีบหนึ่ง วันหลังจะเร่งความเพียรให้เต็มที่ วันนี้ความโง่ง่วงทำพิษ จึงทำให้เสีย ความจริงคือกิเลสทำพิษนั่นเอง วันหลังยังไม่มองเห็นหน้ามันเลย ถูกมันจับมัดเข้าอีกแต่ไม่เข็ด เจ็บก็เจ็บแต่ไม่เข็ด คือกิเลสเคี่ยนคนนี่แล นักภาวนาเคยถูกมันดัดมาพอแล้ว บ่นกันยุ่งว่าลวดลายไม่ทันมัน สมกับมันเคยเป็นอาจารย์ของคน และสัตว์ทั้งโลกมาเป็นเวลานาน ตอนเริ่มฝึกหัดความเพียรทีแรกนี่แล ตอนกิเลสโมโห พยายามบีบบังคับหลายด้านหลายทาง พยายามทำให้ขี้เกียจบ้าง ทำให้เจ็บที่นั่นปวดที่นี่บ้าง ทำให้ง่วงเหงาหาวนอนบ้าง ทำหาเรื่องว่ายุ่ง ไม่มีเวลาภาวนา บางวันกระวนกระวายนั่งภาวนาไม่ได้บ้าง บุญน้อยวาสนาน้อยทำไม่ได้มากนั่งไม่ได้นานบ้าง ทำให้คิดว่ามัวแต่นั่งหลับตาภาวนาจะไม่แย่ไปละหรือ อะไรอะไรไม่ทันเข้า รายได้จะไม่พอกับรายจ่ายบ้าง ราวกับว่า ก่อนแต่ยังไม่ได้ฝึกหัดภาวนา เคยมีเงินเป็นล้านล้าน พอจะเริ่มภาวนาเข้าบ้าง ตัวเริ่มจะเอาไปกินเสียหมด ยิ่งท่านได้ภาวนาเข้าจริงๆ ตัวกิเลสจะไม่ท้องใหญ่ปากกว้าง ยิ่งกว่ายักษ์ใหญ่เอาไปกินหมดละหรือ พอถูกกิเลสเท่านี้เข้า เกิดคันกายเจ็บปวดระบมไปทั้งตัว สุดท้ายยอมมันพาทะเลถลาย ไปทางที่เข้าใจว่าไม่มียักษ์มีมาร แต่เวลากลับ กระเป๋ามีเท่าไรเรียบวุฒ ไม่ทราบอะไรมาเอาไป คราวนี้ไม่บ่น เพราะไม่รู้จักตัวผู้มาขโมย ไม่ทราบว่าเป็นใคร เพราะกระเป๋าก็ติดอยู่กับตัว ไม่เผลอไผวางทิ้งไว้ที่ไหน พอขโมยจะมาลักไปได้ เป็นอันว่า เรียบตามเคย โดยไม่รู้จักต้นสายปลายเหตุ วันหลังไปใหม่ก็เรียบกลับมาอีก แต่จับตัวขโมยไม่ได้ นี่แหละ ทางเดินของกิเลส มันชอบเดินแต้มสูงๆอย่างนี้แหละ จึงไม่มีใครจับตัวมันได้ง่ายๆ แม้พระธุดงค์ไม่มีสมบัติอะไร ก็ยังถูกมันขโมยได้ คือ ขโมยสมาธิจิต จนไม่มีสมาธิวิปัสสนาติดตัวนั่นแหละ ท่านเคยถูกมาแล้ว จึงได้รีบเตือนพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย โปรดพากันระวังตัว เวลาเริ่มเข้าวัดเข้าวา หาศีลหาธรรม หาสมาธิภาวนา กลัวว่ามันจะมาขโมยหรือแย่งเอาตัวไป ต่อหน้าต่อตาแล้วจับตัวไม่ได้ ไล่ไม่มีวันจน ดังพระท่านถูกมาแล้ว ถ้าทราบไว้ก่อนบ้าง จะพอมีทางระวังตัว ไม่สิ้นเนื้อประดาตัวไปเปล่า แบบไม่มีปี มีขลุ่ย ขับกล่อมให้อานัตสัญญาณว่า กิเลสมากอบโกยเอาของดีไปใช้ ไปทานเสียจนหมดตัว ท่านที่เริ่มฝึกหัดใหม่ กรุณากำหนดเวลาในการเดินจงกรมเอาเอง แต่กรุณากำหนดเผื่อไว้บ้าง เวลากิเลสตัวร้อยเล่ห์พันลวงมา แอบขโมยเอาสิ่งของ จะได้เหลือคำภาวนาติดตัวไว้บ้าง ขณะเดินจงกรม พึงกำหนดสติกับคำบริกรรมให้กลมกลืนเป็นอันเดียวกัน ประคองความเพียรด้วยสติสัมปชัญญะ มีใจแน่วแน่ต่อธรรมที่บริกรรม เช่น กำหนดพุทโธ ให้จิตรู้อยู่กับพุทโธทุกระยะ ที่ก้าวเดินไปและถอยกลับมา ชื่อว่าผู้มีความเพียรในท่านั้นๆ ไม่ขาดวรรคขาดตอนไปในระหว่างตามที่ตนเข้าใจว่าบำเพ็ญเพียร ผลคือความสงบเย็น ถ้าจิตไม่เผลอตัวไปสู่อารมณ์อื่นในระหว่างเสียก่อน ผู้ภาวนาต้องหวังได้ครองความสุขใจในขณะนั้น หรือขณะใดขณะหนึ่งแน่นอน ข้อนี้กรุณาเชื่อไว้ก่อนก็ได้ว่า พระพุทธเจ้าและครูอาจารย์ที่ท่านสอนจริงๆ ด้วยความเมตตาอนุเคราะห์ ท่านไม่โกหก ให้เสียเวลาและเปล่าประโยชน์แน่นอน ก่อนท่านจะได้ทำมาสั่งสอนประชาชน ท่านก็คือผู้ล้มลุกคลุกคลาน มาด้วยความลำบากทรมานผู้หนึ่งก่อนเรา ผู้กำลังฝึกหัด จึงไม่ควรสงสัยท่านว่า เป็นผู้ล้างมือคอยเปิบมาก่อนท่าเดียว โดยไม่ลงทุนลงรอนมาก่อน ทุนของพระพุทธเจ้าก็คือความสลบสลายไปสามหน ทุนของพระสาวกบางองค์ก็คือฝ่าเท้าแตก และเสียจักษุไปก็มีต่างๆกัน แต่ได้ผลที่พึงใจ ทั้งเลิศ ทั้งประเสริฐ ทั้งอัศจรรย์เหนือโลก เป็นเครื่องสนองตอบแทนสิ่งที่เสียไป เพราะความเพียรอันแรงกล้านั้นๆ ท่านข้ามโลกไปได้โดยตลอดปลอดภัย ไร้ทุกข์ทั้งมวล ทั้งนี้เพราะการยอมเสียสละสิ่งที่โลกรักสงวนกัน ถ้าท่านยังมัวหึงหวง หวงความทุกข์ความลำบากอยู่ ก็คงต้องงมทุกข์บุกโคลน โดนวัฏฏะอยู่เช่นเราทั้งหลายนี้ และจะไม่มีใครแตกต่างกันในโลกมนุษย์ เราจะเอาแบบไหน ดิ้นวิธีใดบ้าง จึงจะหลุดพ้นจากสิ่งไม่พึงปรารถนาทั้งหลาย ที่มีเกลื่อนอยู่ในท่านในเราเวลานี้ ควรฝึกหัดคิดอ่านตัวเองบ้าง ในขณะที่พอคิดได้อ่านได้ เมื่อเข้าสู่ที่คับขัน และสุดความสามารถจะดิ้นรนได้แล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าไปนั่งทำบุญ ให้ทานรักษาศีล ทำสมาธิภาวนาอยู่ในกองฟืน กองฟอน ในเตาแห่งเมรุได้ เห็นมีแต่ไฟทำงานแต่ผู้เดียว จนร่างกายเป็นเถ้าเป็นถ่านไปถ่ายเดียวเท่านั้น เราเคยเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาด้วยกัน ซึ่งควรสลดสังเวชและน่าฝังใจไปนาน